ทำงานเก็บเงินมาทั้งปีได้เวลาไปใช้ชีวิตช่วงปีใหม่กันแล้วนะครับทุกคนคลิปนี้เรามีเทคนิคในการเก็บเงินหลักแสนหลักล้านครับเพื่อไปใช้ชีวิตในช่วงชีวิตที่ตัวเองอยากมีความสุขมากที่สุดนั่นเองนะฮะก่อนไปชมครับฝากกดติดตามและกดหัวใจกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ลิขิตด้วยนั่นเองนะครับเทคนิคข้อแรกเลยผมจะแนะนำเพื่อนๆทุกคนครับให้แบ่งเงินออกเป็นทั้งหมดสี่พอร์ตเป็นหลักครับใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยฮะเปอร์เซ็นต์แต่ละคนเนี่ยจะไม่เท่ากันนะนะฮะซึ่งผมจะแนะนำว่าอย่างน้อยควรต้องมีอย่างน้อยสักสี่พอร์ตเนี่ยพอร์ตแรกครับนั่นคือเงินกินเงินใช้ในชีวิตประจำวันครับเอาให้คล่องเนาะนะฮะพอร์ตที่สองครับนั่นคือเรื่องของการบริหารจัดการทรัพย์สินของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับหรือว่าดูแลบุพการีนะครับดูแลครอบครัวของเรานั่นเองครับถ้าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยรู้จักในการบริหารจัดการทรัพย์สินของตัวเองให้ดีเนี่ยฮะเราจะได้สิ่งหนึ่งครับนั่นคือการตอบแทนพระคุณบิดามารดาด้วยนั่นเองนะครับพอร์ตที่สามครับผมแนะนำว่าควรมีเลยนะฮะมากๆเลยนะครับนั่นคือพอร์ตในเรื่องของการออมและพอร์ตการลงทุนเพื่ออนาคตของเราเองและครอบครัวของเราเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับพอร์ตที่สี่ครับที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะจากชีวิตประจำวันของเราครับชีวิตของเราเนี่ยเกิดมาเพื่อ freedom ครับนั่นคือพอร์ตที่ชื่อว่าพอร์ตอิสรภาพนั่นเองฮะผมตั้งชื่อของผมเองนะนะฮะเพราะพอร์ตนี้นะครับเราควรจะต้องใส่เงินเข้าไปครับในทุกๆไตรมาสในทุกๆเดือนเนี่ยฮะพอถึงสิ้นปีเนี่ยเราจะเห็นเงินก้อนหนึ่งเลยที่เราสามารถใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเที่ยวอิสระอยากซื้อเกมอยากไปท่องเที่ยวนะฮะหรืออยากจะไปนอนพักโรงแรมดีๆนะฮะเราสามารถใช้เงินก้อนนี้ได้อย่างเต็มที่เลยนั่นเองครับสโลแกนของผมเองนะฮะมีเท่าไหร่ใช้ให้เรียบครับเพราะเงินก้อนนี้เนี่ยมันถูกจัดสรรมาแล้วว่าเพื่อเป็นเงินเที่ยวเป็นเงินอิสระของเราที่เราสามารถใช้เติมเต็มความสุขของเราได้นั่นเองครับผมเชื่อเสมอว่าคนเราเนี่ยฮะทำงานนะครับถ้าเราได้มีการชาร์จแบตบ้าง ได้พักผ่อนบ้างนะครับเราจะสามารถกลับมาลุยงานนะฮะในช่วงปีใหม่หรือว่าเทศกาลต่างๆเนี่ยนะได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากๆเลยนั่นเองครับสำหรับใครที่ไปเที่ยวช่วงปีใหม่นะครับก็ขอให้เที่ยวอย่างสนุกสนานนะครับแล้วก็อย่าลืมป้องกันตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้โควิดระบาดกันด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นห่วงเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเลยนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมลิขิตประกายสกุลครับสวัสดีครับ